สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.เอกนรินทร์บางท่าไม้ครับ เรียกเล่นๆว่าอาจารย์เอกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ชมรมของเรานะครับ ชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ เราก็มีวัตถุประสงค์ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับด้านการถ่ายภาพร่วมกันระหว่างนักศึกษาทุกๆคณะนะครับ เราเปิดกว้างให้ทุกๆคนเนี่ยมาใช้ชีวิตร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ในการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ โดยอัตลักษณ์ที่สำคัญของชมรมของเรานะครับ และสอดคล้องกับมหาวิทยาลัยก็คือเรื่องของศิลปะนะครับ ไม่ว่าคณะต่างๆ ไม่ว่านักศึกษาจะเป็นนักศึกษาทางฝั่งศิลปะ ทางฝั่งสังคม หรือฝั่งวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกคนเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากรเหมือนกัน ฉะนั้นการถ่ายภาพเนี่ยในมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเราไม่ได้แบ่งแยกนะครับ ทุกๆคนมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลงานถ่ายภาพไปตามความสนใจของแต่ละคนนะครับฉะนั้นชมรมของเรายินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่รั้วเดียวกันนะครับ กิจกรรมของชมรมมีเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมนตรี ชูถนอม นักศึกษาจากสาขาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ดำรงตำแหน่งประธานชมรมถ่ายภาพ มหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา 2564 ครับ ภารกิจหลักและหน้าที่สำคัญของชมรมถ่ายภาพ มหาวิทยาลัยศิลปากร นั่นก็คือการบันทึกภาพกิจกรรมภายในรั้วมหาวิทยาลัย ตามที่ได้รับมอบหมาย โดยจัดสมาชิกภายในชมรมถ่ายภาพลงไปปฏิบัติหน้าที่จริง ให้ได้ลงมือทำจริง นอกจากนี้แล้วนะครับ ชมรมถ่ายภาพยังเป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันความรู้ เชิญวิทยากรที่เป็นช่างภาพชื่อดังจากหลายๆศาสตร์หลายๆแขนง เข้ามาให้ความรู้กับสมาชิกภายในชมรมอีกด้วยนะครับ ไม่สำคัญครับว่าทุกคนจะต้องมีกล้องหรือว่าถ่ายภาพเป็น ขอเพียงมีใจรักในการถ่ายภาพ เพียงเท่านี้ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้แล้ว พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนครับ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในปัจจุบัน จึงทำให้มหาวิทยาลัยต้องจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ 100% แต่ทางชมรมเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราจึงปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมใหม่ให้เป็นรูปแบบออนไลน์ 100% เช่นเดียวกัน แต่ความรู้และความสนุกที่จะได้รับนั้นยังเต็มรูปแบบเหมือนเดิม จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นให้รอติดตามชมในเร็วๆนี้ได้เลย เพราะปีนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมถ่ายภาพเรานะครับ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SU Photo Club และ Instagram suphoto.club มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ